ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาอัปเดตรายการบั้งไฟบ้านหนองเรือนะครับ ตำบลหนองบัวนะครับ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ข้อมูลเมื่อวานลุงหลอดลงไปต้องกราบขออภัยนะครับ มีบ่หลายบั้งนะครับ แต่ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกแล้วนะครับผม เมื่อวานลงหน่อยบ่หลายนะครับ อันนี้เต็มรูปแบบนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากคุณสุขสันต์ ดาศรีนะครับ ส่งข้อมูลมาให้ลุงหลอดทางเมสเซจนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 3 จ.เจริญสุข 4 ส.พรพิมล 5 ก้องฟ้า 6 ส.แทรกเตอร์ 7 นครกัน 8 เสียงลอยลมครับ 9 น้องบูม 10 แดงวีโก้ 11 เพชรสีทอง 12 โกวิดเบิกฟ้าครับ 13 เฮียน้องสั่งลุย 14 ยอดชายบันเทิงศิลป์ 1 นะครับ 15 ส.ราชสีห์ 16 เทพพนม 17 ยอดชายบันเทิงศิลป์ 2 18 หนุ่มหนองเรือนะครับ ตุลาการโดยอ้ายแกแดเมืองมหา ชุดใหญ่มากๆ นะครับ ปักโบ 100 บาทนะครับผม ข้อมูลกะลุงหลอดได้มามื้อวานนี้กะต้องกราบขออภัยนะครับ ได้บ่ครบถ้วน มื้อนี้อาจจะครบถ้วนแล้วนะครับ เพราะว่าคุณสุขสันต์ ดาศรีส่งมาให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจนะครับผม ส่วนหมัดเดาลุงหลอดนะครับ เป็นความชอบส่วนโตนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนโตนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม เป็นหมัดเดาทางสูงนะครับผม มีแอดเทวดานะครับ บั้งไฟมือโพงครับ มี ส.ราชวงศ์ กันนี่กับบั้งไฟมือโพงของเซียนยังนะครับ จ.เจริญสุขแฮงโพงหลายนะครับ กำหลายโพงหลายพะนะ <laughs> บั้งที่ 4 นะครับผม ส.พรพิมลนะครับผม แล้วก็ ส.แทรกเตอร์นะครับ ส.แทรกเตอร์นี่ก็ โอ้โห 400 เป็นว่าเล่นเลยครับ หลังๆ มานี่นะครับ แดงวีโก้อีกบั้งหนึ่งนะครับผม เป็นหมัดเดาของลุงหลอดนะครับ ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนโกวิดเบิกฟ้านี่ก็ไปเบิ่งหน้าฐานนะครับ เป็นไฟที่เก่งนะครับ ก็สามารถเชียร์ได้นะครับ เทพพนมจังซี่นะครับ ให้ไปเบิ่งนะครับ สามารถเชียร์ได้คือกันนะครับผม ส่วนก้องฟ้านี่ก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ ก้องฟ้าพระเอกใหญ่ในสนาม ให้ไปเบิ่งหน้าฐานเอานะครับ ว่าจังใดนะครับผม ถามอาจารย์ช่างเพิ่นนำเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ข้อมูลที่ให้ไปก็เป็นแค่เพียงประกอบการตัดสินใจนะครับ เป็นข้อมูลที่ลุงหลอดเคยหมานนะครับ เคยหมานแล้วก็เก่งนะครับผม แพ้หน่อยนะครับ เป็นบั้งไฟแพ้หน่อยก็เอามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ